คุณคิม ลองทานดูสิครับ ด้านบนจะเป็นคาราเมลกรอบจากการเผาน้ำตาลครับ เนื้อจะเนียนรสชาติจะหวานละมุน เสน่ห์จะอยู่ที่น้ำตาลไม่ไหม้นี่แหละครับ นะครับเดี๋ยวผมป้อนครับ
อุ๊ยไม่เป็นไรค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
ถ้าคุณคิมชอบฝีมือผมเนี่ย ไว้ผมจะทำอย่างอื่นให้ทานด้วยนะครับ พอคุณคิมกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆก็จะมีของอร่อยๆไว้รอครับ คุณเดฟลองทานดูสิครับ
ผมไม่ชอบของหวานครับ
เคมบูเร่ของผมเนี่ยจะมีทั้งรสหวานและขมผสมกันครับ ชิ้นนี้เป็นชิ้นพิเศษสำหรับคุณเดฟเลยนะครับ เห็นว่าเป็นคอกาแฟ ผมก็เลยลดหวานให้น้อยลงแล้วก็เพิ่มขมแบบเน้นๆไปเลยครับ
ต้องกินกับกาแฟค่ะคุณเดฟ กาแฟของคุณเดฟเนี่ยคิมชงให้เอง อุณหภูมิห้องพร้อมดื่ม
ฉันชงมาให้แล้วค่ะ กาแฟขุนช่างเคี่ยน อุณหภูมิพร้อมดื่ม
อ๋อ ขอบคุณครับ อืม
ดีใจที่ชอบนะคะ
คุณคิมครับ คุณชงกาแฟให้ผมสักแก้วได้ไหมครับ ผมอยากทานฝีมือคุณคิม
ได้สิคะ คุณอองรีด้วยเลยไหมคะ
งั้นผมขอไปช่วยคุณคิมจะดีกว่าครับ
เชิญเลยค่ะ
นายช่างคะ พอดีฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษานายช่าง แบบส่วนตัวนะคะ รบกวนนายช่างฝั่งนู้นได้ไหมคะ
ได้ครับ
เดฟ นายอย่าบอกนะว่านายดูไม่ออก
หมายถึง แผนของไพลินเหรอ
แสดงว่านายกำลังเล่นตามเกมเขาอยู่
บางครั้ง เราก็ต้องแกล้งโง่กันบ้าง เพื่อจะรู้อะไรดีๆ
ใครต่อใครต้องการไขว่คว้ามากมายใจหนึ่งใจไม่เห็นหนทางหลุดพ้น ยังคงดิ้นรนวน
BugabooInter